ถือเป็นเรื่องที่กำลังเป็นที่จับตามองของโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้สำหรับประเด็นความพร้อมในการจัดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ของประเทศกัมพูชา พักหลังๆมานี้ข่าวเยอะมากมาย ไหนจะเป็นการตัดกีฬาสากลออกบ้าง เอากีฬาพื้นบ้านมาแทนบ้าง ไม่มีสนามซ้อมบ้าง งบไม่พอบ้าง ที่พักไม่สะดวก ไม่มีรถไปซ้อมบ้างสารพัดปัญหาต้องให้ประเทศเพื่อนบ้านช่วยเหลือเรื่องงบบ้าง การก่อสร้างสนามบ้าง รู้สึกว่าการจัดการแข่งขันไม่มีมาตรฐานเท่าที่ควร การบริหารจัดการก็ไม่ดีพอ ที่ผ่านมาเท่าที่ดูการจัดมาหลายครั้ง ก็มีประเทศที่จัดได้ดีหลายๆประเทศ แต่กัมพูชาปัญหาเยอะจัด เมื่อตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในโลกออนไลน์ได้มีภาพถ่ายสภาพการก่อสร้างหมู่บ้านนักกีฬาของที่นั่น ซึ่งจากที่เจ้าภาพเคยอวดไว้ว่าจะสร้างเป็นตึกสูงสุดหรูในสโลแกนใช้ชีวิตเหมือนเป็นนักกีฬาโอลิมปิก แต่จากภาพในช่วงเดือนที่ผ่านมากลับพบว่าตึกดังกล่าวยังไม่มีท่าทีจะเสร็จดีเลย ฝ่ายจัดจะเตรียมความพร้อมในเรื่องของบ้านพักนักกีฬาให้กับเหล่านักกีฬานานาชาติที่จะเดินทางมาแข่งขันได้ทันหรือไม่ทันก็ต้องมาร่วมลุ้นกันอีก โดยหมู่บ้านนักกีฬามีกำหนดส่งมอบให้กับคณะกรรมการจัดการแข่งขันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น โดยแผนงานเดิมของเจ้าภาพก็คือจะสร้างบ้านพักนักกีฬาที่สามารถรองรับนักกีฬาได้จำนวน หกพัน ถึง เจ็ดพัน คน ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคม แต่สุดท้ายแผนการก่อสร้างของพวกเขาไม่สามารถเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ทำให้ทางกัมพูชาได้สร้างเป็นหมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นสำรองเอาไว้ โดยกำหนดไว้หนึ่งหลังนักกีฬาจะพัก สิบสี่ คน ซึ่งถือว่าคับแคบเกินไป เรียกได้ว่าวางเตียงกันตั้งแต่ชั้นหนึ่ง เป็นที่นอนอย่างเดียวทั้งหลัง ไม่มีครัวหรือพื้นที่พักผ่อน แต่อย่างไรก็ตามวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการจัดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่เดินทางเข้าตรวจความคืบหน้าพร้อมกับเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และได้บอกว่ามั่นใจสร้างหมู่บ้านนักกีฬาเสร็จทันกำหนดการ พร้อมต้อนรับนักกีฬาชุดแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้แน่นอน อย่างไรก็ตามจากสภาพของหมู่บ้านนักกีฬาเท่าที่มีการเผยแพร่ทางออนไลน์ ยังมีความไม่เรียบร้อยอยู่มาก แม้ว่าการแข่งขันจะเริ่มในพฤษภาคมนี้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเจ้าภาพมีความพร้อมอะไรบ้าง ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม จะออกมาในรูปแบบไหน ยังต้องถกเถียงกันต่อไปอีกสักพักแหละงานนี้ทั้งนี้การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ซึ่งจากการประกาศเบื้องต้นในครั้งนี้จะมีการแข่งขันทั้งหมด สามสิบหก ชนิดกีฬา และชิงชัยกัน หกร้อยแปด เหรียญทอง ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาอาเซียน